สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอิงเหมือนเดิมนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวสำหรับวันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตการทำเมนูกุ้งผัดพริกเกลือค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะเป็นเมนูอาหารจานหลักที่น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็จะได้รับความเผ็ดจากพริกนะคะแล้วก็มีความหอมจากกระเทียมนะคะส่วนวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมกุ้งผัดพริกเกลือ กุ้งสด น้ำมันพืช กระเทียมสับ ต้นหอมซอย ใบผักชี พริกเขียว พริกแดง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เกลือ เหล้าจีน น้ำมันพืชสำหรับผัด ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกของการทำกุ้งผัดพริกเกลือนะคะเดี๋ยวอิงจะนำกุ้งนะคะลงไปทอดก่อน สำหรับกุ้งนะคะอิงจะไม่เอาหัวออกนะอิงจะใช้ทั้งตัวเลย แล้วก็ เราจะไม่แกะเปลือกออก นะคะ โอเคค่ะตอนนี้น้ำมันกระเด็นมากเลย แล้วก็ค่อยๆเอาลงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวอิงจะขอตัวทอดกุ้งให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือกุ้งที่อิงทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอิงจะมาผสมตัวซอสก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงมือผัดกันค่ะ สำหรับการผสมตัวซอสนะคะ น้ำตาลค่ะใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ เหล้าจีนค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สุดท้ายนะคะน้ำมันหอยค่ะ และเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องคนให้น้ำตาลละลายก็ได้นะคะ คนแค่ให้เข้ากันเฉยๆ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะทำการผัดค่ะ จุดเตานะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระเทียมค่ะลงไปผัด เป็นกระเทียมสับนะคะ เราก็จะผัดกระเทียมนะคะ ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ผัดให้มันออกเป็นสีเหลืองๆสักนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้จะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ จะใช้ไฟประมาณกลางๆ ค่ะตอนนี้นะคะกระเทียมของเราก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิงจะใส่พริกนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หั่นเต่าเล็กๆนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียว ผัดรวมกันเลย ค่ะหลังจากนั้นนะคะอิงจะใส่กุ้งลงไปนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวน้ำซอสที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำต้นหอมซอยนะคะ มาโรยลงไป ค่ะหลังจากนี้เราก็ปิดเตาแก๊สเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งผัดพริกเกลือของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมก็สามารถกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากทราบสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดก็สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ